สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับผมอยู่ บนถนนเส้นจากแยกอีเซที่จะมุ่งหน้าไปยัง แยกส้มป่อยน้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะถึงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับคุณผู้ชมครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับเป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัด Sisaket นะครับ ซึ่ง ยังไม่มีความเจริญสักเท่าไหร่นักนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับกำลังเป็นอำเภอที่ อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะเข้าสู่ตัวอำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับคุณผู้ชมก็ยังเป็น ทุ่งนาอยู่เลยนะครับก่อนถึงอำเภอเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม เป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่ก็มีแยกไฟแดงเลยทีเดียวนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อ่าโน่นแหละครับมองเห็นไฟแดงแล้วนะครับ เป็นสี่แยกไฟแดงแห่งเดียวของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ความเจริญนะครับหรือว่าย่านธุรกิจก็จะกระจุกอยู่ ริมถนนเส้นนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็มีร้านขายมอเตอร์ไซค์มีปั๊มน้ำมันเล็กๆหนึ่งแห่งนะครับตรงนี้ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับก็จะใช้ตำบลโดดนะครับเป็นตัวอำเภอนะครับ เทศบาลตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัด Sisaket นะครับ ผ่านมาตรงนี้ก็จะออกจากนอกตัวอำเภอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับออกจากอำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับตอนนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัด Sisaket จากช่อง Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ